เกศบ้านมือสองสวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อบ้านตามสภาพนะคะ ไม่อยากจ่ายแพง อยากได้บ้านหลังใหญ่ๆเนื้อที่เยอะๆ เดินทางสะดวกนี่เลยค่ะ หมู่บ้านเกศรินนะคะ เข้าซอยวัดบางบอน ตั้งอยู่เอกชัย หนึ่งร้อยสิบเก้า เป็นบ้านใช้สอยพื้นที่เต็มค่ะ ต่อเติมเต็ม จากภาพนะคะจะเห็นประตูรั้วเป็นสแตนเลส ราวบันไดก็เป็นสแตนเลส เราจะถ่ายให้เห็นนะคะว่าสามารถซื้อตามสภาพพร้อมเข้าอยู่ได้เลย แต่ก็ต้องมีปรับปรุงเพิ่มเติมบ้างนะคะ แต่เล็กน้อยมากๆ เพราะของเก่าเขาดีดี แต่ถ้าไม่ได้อยากได้โครงเก่าของเขา ซื้อตามสภาพไปปรับตกแต่งเองได้นะคะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ ห้องเยอะ พื้นที่เกือบ ห้าสิบ ตารางวานะคะ มีระเบียงหน้าบ้าน ห้องแต่ละห้องก็ขนาดไม่เล็กนะ ที่ชอบมีห้องลับ เหมือนเป็นหอคอยเลย นี่เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เป็นทางเดินระหว่างไประเบียง มาค่ะ นัดชมบ้านกัน อย่าลืมโทรหาเกตนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ค่ะ เจ้าของขายเอง หมู่บ้านเกศรินค่ะ